ดีครับทุกคนยามแรงนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยมาดูกันว่าตอนเช้าเอ้ย เพิ่นสิพาไปดูว่าเพิ่นใส่ด่างนะครับใส่ด่างใส่ปลานะครับผม อ่าแป๊บนึงนะครับ สวัสดีกันยามแรงนะครับผม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยนะครับ พระอาทิตย์ตกดินครับพี่น้อง นะครับใครที่ผ่านมานะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะจ๊ะ ครับดูครับ ที่ได้ปลาปะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพามาชมกันครับ
ใส่บน เลยนี่บนดัง จุดมึงบนดังไง
นี่ครับผม
ไป
อยู่ที่ทะเล นี่ครับ อะไรสวยไหม
ปลาบางใดค่อยไปไล่ถึง
อืม
โอ้ยวัดมาฮอดพี่เขา
นี่ครับ
ปลาถือบนปลาน่ะ
นี่
กระดังดีอ่ะ
ทีมงานเรา
พอปลาปลาเราฟังแมลงมา
อิหยังขอดปุ่ม
น้ำเย็นมาก ใสมากเลย
เดี๋ยวไปเด้อ เออเย็นเย็นเย็น
ด่างมาจากบ้านเราครับด่างมาจากประเทศไทยด่างซิ่งเพิ่นเด้เพิ่นว่า
ยามยามไม่ได้ก่อน ยามไม่ได้ก่อน
ด่างซิ่งด่างซิ่ง
โอ้หมองขอดเนาะหาคนนี้
<laughs> สาขา ว่าเฮ็ดหยัง <laughs> มันเต้นอย่างเดียว
เออเป็นสไตล์กู
เหยื่ออายสงกราน
ไปไป
อาหาร
ไปเอกหลังไหม ไม่มั้ย เดี๋ยวพ่อทำบอลดังอ่ะปล่อยเลย อ๋อ
หลักครับหลัก
จะวางไหมวางไหม
แม่นผมก็จะไปบ่
โอ้ไม่ไปใส่
นี่เสียไปอ่ะ
ตั้งหลักครับ
มันเหนียว
สนามบอลไหลน่ะให้ไปให้แม่ไปใส่กันได้ หลักนี้มีน่ะ
โอ้สี่ที่เส้นเลยวะ มันมันมัน
มือสองมันปลาดึงนี้เด้อ
ไปใส่กันไปให้มีบอลเลย
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องจารย์กล้วยนะครับวันนี้ เราจะออกไป อ่า ยามด่างของเรานะครับ มาดูกันว่า มาเบิ่งกันว่ามันสิได้บ่เพราะว่าเราเราเมื่อวานนี้เราไปใส่ไว้ยามมื้อแลงครับผมเพิ่งตื่นมาตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วครับเพราะมีฝนตกด้วยวันนี้ มาดูกันว่าเราสิได้ปลาบ่เราไปใส่ไว้ เดี๋ยวมาเจอกันที่ ที่ที่หมายของการยามมองยามยามดางเออยามมองว่าซั่น <laughs> บ้านผมเอิ้นมองอะนะเออเดี๋ยวเจอกันครับผมไปครับ ครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมื้อเช้านี้หม้องได้ใส่ด่างนอนหลับครับพาไปเบิ่งได้จักตัว ทึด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  ได้จักตัวปลา
สี่
ได้สี่ตัว ใครแน่ <laughs> ใครแน่
โอ้ไปก็ตะโบกอยู่กับบิดอยู่
ใครขึ้น
ตัวนี้สงสัยมันมาแม่มันพามาเด้เนาะไอ้ลูกมัน
ครับบรรยากาศตอนเช้า บ่ได้ลงเบิ่งครับหลับ
รุ่นนี้แหละเนี่ยไปเห็นมันแล่นออกก้อนหินน่ะ
นอนหลับ
กระดังดี
อันนี้ทำอะไรครับนี่
เนี่ย
ก้อย
ก้อยขมอีกแล้วครับ
ก้อยขม ก้อยขมต้มแซ่บ
ฝีมือไผบัดเนี่ย ผู้ใดสิปรุงรสชาติ
ใส่เอง
เย้มาเองอะมื้อเนี่ยโหดร้ายวะ เหลือเบิ่ง ดูจากการซอยแล้วเป็นคนที่ชอบซอยมากเลยนะครับ
เรื่องซอยขอให้บอก
สอบประมาณนี้พับไปแล้วบ่
เออคนมักหลายอันซอยๆอะฮะ
สอบประมาณนี้พับไปแล้วบ่
ม่วนไว้จ้ะ
ได้เสร็จแล้ว
อยู่ในถัง ไม้เขาอยู่พุ่นครับ พอได้เล็ม กองระเบิดไว้แล้วล่ะ ให้ไปรถเหยียบตุ้มรถเออ
ตามมันเขาเนาะ
โรยหน้าโรยหน้าเสร็จแล้วต้มปลาวันนี้ นี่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  ใกล้แล้วใกล้ได้กินแล้วเหลือเหลือลาบหมูเหลือไอ้ก้อยหมู
ก้อยหมูเสียบิด น้องพร
<laughs> สูตรน้องพรน้องพรอยู่ไสล่ะ น้องพรหาย
มันเฝ้าล้นหาอยู่พุ่นบ่ติ โอ้ถุงแก้วเฮียถุงนึงนี่คือแม่ของปีไก่เนาะ
อืม เอาคือกล้อง
<laughs> เขานี่แล้ว
อาหารสวยอาหารสวย
ง่ายล้นก็ง่ายเลย
ทอดไข่ดาว
เฝ้าล้นหาอยู่พุ่นละ
เอียงเนี่ยทอดไข่ แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
ซอย
เอซีลาบ
เป็นนักข่าวเด้มื้อเนี่ย <laughs> เป็นนักข่าว
ต้องในแน่น
<laughs>
อันตอนแรกเอาหมูใส่หม้อ
คุณสิออกยามใดครับ
ตามด้วย
<laughs> บ่แม่นคนละเรื่องอันนั้นการเมืองละ <laughs> สิออกยามใดว่าซั่น นี่สูตรของไอ้บีท
ใส่แล้วไปคั่ว
ครับ อ่าปิดไว้
แซ่บบ่แซ่บเบิดที่เก่า
น้ำ
อันได้เฮ็ดน่ะ
น้ำจิ้มเนื้อวัวนะครับนี่นะครับดีดีดี
ผู้ใดจะเอาไปเฮ็ดแนวก็เอาไปเนี่ย
ดีใส่ลงไป
รสรสดีรสห้างก็ใส่ลงไปครับ
นี่ใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ครับ
อยู่หลายๆคลิป
เออผู้ใดเพิ่นก็บอกว่าอยากออกกล้องนะครับ
แล้วก็นี้ไปคั่ว คั่วให้มันสุก
ให้เบิ่งซุช่องเลย <laughs>
แม่นไผเปิดกระจิลุงข่อยมีกำไรก็โป๊ะล้นมาข่อยญาติเราไล่วิก
เออนี่เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปเฮ็ดหน้าปกเฮ็ดหน้าปก
เจลวิกไปรถทันขับไปอีกเมื่อมันที่ไกลอยู่นี่
เอ้
เกียร์
เห็นเห็นรถเปิ้งเกิ้งน่าละสวยบัดนี้
เดี๋ยวนี้
ดู
เอาเอาจำๆเด้อเอกเอ้ยมื้อนี้ สิแชร์เลยมื้อนี้ มันบ่มีเน็ตซื่อๆลืมหยังวะ
<laughs> ใส่ไปใส่เอียงไปแน่แล้วพี่
ว่าอย่าไปเขาตัว
นะนี่ครับ
พูดเด้อมันปีบุรุษว่าเก้าหมื่นน่ะแต่บ่
อ่าตอนนี้ นะครับ
นิดหน่อย
แต่
บอกเมียไปกดเบิ้งนี่ต้องวะหุ่นน่ะ
ต้มปลาก็ได้ละ
เงินเจ้าของ
เดี๋ยวก้อยหมูนะครับ
เงินเจ้าของเดี๋ยวนี้นะ
เอาหมูใส่กะจีพากัน
กำไร
ไปเก็บ
ทำทุนอยู่เดี๋ยวนี้
นี่ครับ
วิขายนะวิกำไรอ่ะ
อันนี้ก็ มองกินแน่นี่ก็ที่อัตคัดจักหน่อยมื้อนี้
กำไรอ่ะ วิขายอยู่เนี่ย
เจอกันครับพี่น้อง
วิที่สามเนี่ยกำไรแล้วนะ
นะครับ ทุกคนมาแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วก็ มาตักโอ้ย อิหยังเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ เบิ่งนะครับ ทางก็อยู่ด่า เฮ้ย ฮ้อนฮ้อนละฝนสิตกซั่นเด้มื้อนี้ อากาศอ้าวๆ พอได้สอยพอได้เล็มครับผม ไม่ไหวเลย บ่ได้เต็มถังซ้ำ บ่พอกันตัก ลน โคตรงามอยู่ครับ <laughs> โคตรงามอยู่ ในกล่องสิบ่งามปานใดดอกแต่ว่าเบิ่งใส่นำสายตานี่งามขนาดเลย แต่ก็ พอได้พอได้สั่งไว้ก่อน เพื่อฝนตกนะ ประมาณว่าเพื่อฝนตกเพื่อฝนตกมันอาจจะแบบเฮ้ย บ่ได้สั่งเด้ฝนตกมาหนาวเด้ทุกคน อยู่สวีเดนฝนตกมาปุ๊บคันเช้านี่คือหนาวเลย เฮ้ย ไม่ไหวเลย เล็มเอาน้ำมันนี่แหละครับผมก็ได้ เบิ่งเหรอ โอ้ย สิตักจังได๋ไปบักแดงโอ้บ่เอามันดอก <laughs> โอ้ ย่างเบิ่งข้างใต้ก็บ่มีนะครับ เดี๋ยวว่ามัน จั่งใด๋ต้องมาแต่งครับ มันเป็นพืชเลยไม่ไม่หนาเลย โอ้ย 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 ใส่เอามองละหน่อยครับ พอได้ตื้มกัน เก็บไว้สั่งพอได้สั่ง ครับผม สิได้พูดละเกือบถังแล้วมั้งซอยไปซอยมาก็ได้เนาะ นี่ครับ เออต้มปลาก็แซ่บมื้อซอย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งว่าตอนกินเป็นจั่งใดพุ่นดิ ก็แซ่บอยู่ พอได้เติมแรงเติมกำลังคู่ครับ ทำซุยครับผมผมพอแล้วล่ะ เมื่อยละเมื่อยย่างแล้วครับ จักอิหยัง เมื่อยย่างละ ข้างล่างมีแต่ปลา เราตักอยู่ผู้เดียวเนาะ เนี่ยนักลอยหลังครับเบิ่งเลยนักปราชญ์ นักฆ่านะแบบย่องย่อง ย่องแล้วซอยดากเขาเลย <laughs> ประมาณว่าบ่มีคนนี่คนสิย่อยย่อยชวกชวกชวก <laughs> ครับติดตามเรานะครับไปเบิ่งช่องเราครับ ม่วนๆว่าว่าอย่างหนึ่งก็คือจั่งผีบ้านี่แหละครับ <laughs> ครับผม เจอกันเจอกันโหลดไหม เฮ้ย โอเคนะครับผม ก็ มาโหลดสุดท้ายนะครับ ไม้สุดท้ายแล้ว ไม้สุดท้ายแล้วครับผม โหลนนี้ โหลนสุดท้ายก่อนกลับบ้านเล็มครับเล็มช่วงนี้เล็มนะครับ โอ้ยโหลนแรก โหลนแรกก็พอได้ครับโหลนสองก็ไคแหน่บ่ได้บ่ได้เอ่อ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับผม เพราะว่า เพราะว่ามัน จั่งใดล่ะมัน โหลนสองโหลนสองนี่ไคแหน่ครับได้สอบหนึ่งอยู่ครับผม พอได้สั่งครับสามคนสี่คนครับแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม <coughs> นี่ครับก็พอเล็ม เล็มพอก่อนกลับบ้านครับผมโหลน โหลนนี่ก็เล็มครับพอได้กลับบ้าน ตอนค่ำครับผม ก็สิประมาณว่า มันบ่มีหม้องให้เล็มมันเล็มขี้เก่าเขาเนี่ย <laughs> ไอ้โหลน โหลนสอง โหลนสองนี่ได้ ได้บ่หลาย น่าอายสิถ่ายให้เบิ่ง เออโหลนโหลนสองนี่ได้อยู่ครับได้อยู่แต่ว่าอันโหลนที่สามเนี่ยป่าหญ้ารกคัก ได้ ได้สองโป ผมก็น่าอายสิถ่ายให้เบิ่ง <laughs> นะครับใครที่เข้ามานะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับ ให้คนไทยในสวีเดนนำนะครับผม ช่องของเรานำผม โอ้ยเย็น เออเริ่มหนาวแล้วครับผม ช่วงนี้ก็อยู่ บรรยากาศ สี่ห้าโมงนะครับผม ใกล้แล้วใกล้ได้กลับบ้านแล้วครับผม กลับไปแคมป์กลับไปสั่งนะครับผม เดี๋ยวผมก็สิย่างหาเล็มไปเรื่อยๆเฮ้ยนะครับผมหาที่ย่างมาผมก็ <laughs> ตื่นตื่นมาปุ๊บก็ <laughs> ถ่ายคลิปครับผม ก่อนกลับบ้าน เนี่ยมันได้เชียร์ส่ำนี้แหละครับผม <laughs> น่าอายสิถ่ายให้เบิ่งนะ นะครับผมก็ใครนะครับที่ที่มักแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หากมีคลิปดีๆหรือ อะไรอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม ไว้เจอกันครับผม คลิปอาจสิบ่ค่อยมีสาระดอกเฮ็ดถ่ายไปซั่นล่ะครับผม <laughs> โอเคครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม